สวัสดีครับ ท่านสมาชิก เอฟ ซี ใน ประเทศและต่างประเทศครับมาพบกันอีกแล้วครับคิดถึงคิดถึงนะครับวันนี้จะมาแบ่งปันวิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านนะครับจะได้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนะ อ่าวันนี้จะมาปักหลักสิบล่างนะครับนะสิบล่างใกล้ งวดมาทีละนิดทีละนิดนะครับนะทีละนิดทีละนิดนะครับนะ มาต่อให้นะครับต่อไปอาจารย์จะทำเป็นเล่มนะครับส่งให้ท่านสมาชิกนะเป็นอย่างนี้นะครับนะเป็นเอาสูตรมาตรฐานอย่างนี้ให้นะครับงวดที่แล้วก็สอบผ่านนะครับมาต่อให้นะครับอันนี้มันเลอะๆเลยมาต่อนี่ครับมันเลอะเขียนผิดไปนะครับ งวดที่แล้วก็ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่งก็มาหนึ่งหนึ่งตามสัญญานะครับหลักสิบนะ หลักสิบล่างนะครับเดี๋ยวทวนให้ อีกทีนะครับท่านสมาชิกที่เข้ามาใหม่อาจจะไม่ค่อยได้ตามสูตรนี้นะครับนะ สูตรร่างนะครับนะ วิเคราะห์เจาะลึกให้ท่านนี่คือแบบสูตรมาตรฐานเลยนะครับนะ หกตัวมาหนึ่งตัวนะเดี๋ยวก็หาสูตรตัดนะครับเดี๋ยวเอาสูตรสี่ตัวมาตัดอีกทีจะเหลือไม่กี่ตัวแล้วครับนะ งวดนี้ออกหนึ่งสี่นะครับมานะครับงวดนี้ห้าแปดก็ถูกนะครับสี่เจ็ดก็ถูกเก้าสองก็ถูก สูตรงวดที่แล้วที่ให้ท่านสมาชิกไปนะไอ้แปดศูนย์ก็ถูกห้าห้าก็ถูกและเจ็ดสามก็ถูกนะครับสิบล่างนะครับ ปักหลักสิบล่างนะครับก็นี่มันได้หกตัวใช่ไหมครับได้หกตัวเลขลอยตัวมันก็หายไปแล้วสี่สิบดับไปแล้วสี่สิบชุดล่าง <laughs> ง่ายๆนะครับเจ็ดสามนะก็ถูกเก้าเก้าก็ถูกเจ็ดหนึ่งก็ถูกหลักสิบนะครับ วันนี้ปักหลักให้นะครับนะหกห้าก็ถูกนี่เขาเรียกว่าสูตรมาตรฐานนะครับ เก้าเก้าก็ถูกศูนย์เก้าก็ถูกแล้วก็สามศูนย์ก็ถูกหนึ่งหกก็ถูก หกสองก็ถูกงวดที่แล้วก็ให้ท่านสมาชิกก็บอกสูตรไปหนึ่งหนึ่งก็เข้านะถือว่าสอบผ่านนะถือว่าหวยเบิ้ลงวดนี้ครับนี่ เก้าสองห้าสี่เจ็ดศูนย์นะงวดใหม่นี่ครับอันนี้ไม่เลอะเลยมันเขียนต่อตรงนี้ให้เลยนะครับมันเลอะมาต่อนี้ให้เลยนะครับ นี่ครับ วิธีทำก็ให้ดูล็อกให้ท่านสมาชิกนะงวดที่แล้วนี่เรื่องเบอร์งวดที่แล้วว่าทำยังไงก็ให้ท่านสมาชิกนี่ ไปดูเลยนี่นะครับมันง่ายนะครับมันง่ายถ้าดูล็อกแล้วจะง่ายครับนะนี่ รวมแต้มงวดที่แล้วก็บอกให้ดูล็อกสี่ได้เท่าไหร่นี่บวกอย่างเดียวครับบวกอย่างเดียวนี่ได้ห้า ห้ากับศูนย์ได้ห้าห้ามาใส่นี่ได้หกหกมาใส่ อ่าอันนี้บวกสองครั้งนะครับนะอ่า หก หกมาใส่หกก็ได้สองสองมาใส่สี่อันนี้ได้สี่นะนี่เจ็ดสองครั้งก็ได้สี่ มาใส่สี่นะครับ นะครับนี่นี่นี่งวดที่แล้วได้สี่เห็นไหมครับรวมกันแล้วนี่รวมกันแล้วนะครับนี่ ห้าได้หกหกบวกหกได้สองสองได้เก้าเก้าบวกหกหกบวกแปดได้สี่ไงได้สี่ปุ๊บอาจารย์ก็บอกเลยทำเป็นล็อกอย่างง่ายๆนะ บางท่านสวสวคิดหวยไม่เป็นก็ ทำหวยมันจะง่ายขึ้นถ้าจะพลิกมันจะง่ายขึ้นนะให้ดูล็อกสี่ปุ๊บมีอะไรเห็นไหมฮะ สี่ล็อกสี่จะมีศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่งเนี่ย ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่งก็นี่ไง ถูกต้องไหมครับนี่ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่งเทียบเลยเทียบล็อกอย่างนี้เลยนี่อาจารย์เป็นทำเป็นตำราแล้วนะแต่ยังไม่ ยังยังไม่ครบนะเป็นเล่มนะครับเดี๋ยวเป็นเล่มแล้วก็จะจะให้ท่านสมาชิกจำหน่ายให้ท่านสมาชิกนะคงสิ้นปีนะครับนะพอดีหวยรัฐบาลมีสองตัวสามตัวพอดีอ่ากำลังทยอยทำไว้นะครับสูตรมาตรฐานสูตรไม่มาตรฐานจะไม่ให้ท่านสมาชิกแล้วก็มีสูตรที่วิ่งยาวมากนะข้างบนหู ไม่รู้กี่สิบงวดใช้ได้ตลอดชีพว่างั้นโอ้เดินมากนะจะให้ท่านสมาชิกข้างบนนะครับสองตัวมาตัว แต่ก็มีผิดนะแต่เข้าเยอะกว่าผิดแต่สูตรนั้นใช้ได้ ดีมากนะครับจะให้ท่านสมาชิกนะท่านถามมาเยอะเลยตอนไหนจะว่าจะจำหน่ายท่านไอ อาจารย์ นู่นเลยปีใหม่ด้วยละปีนะครับนะบอกไว้ก่อนปีปีหน้าเลยครับนะที่จะจำหน่าย นะครับนะคงจะทำให้มันดีหน่อยนะครับนะสูตรมาตรฐานจะลงให้นี่ทำทำอย่างนี้นะครับนี่เป็นตัวอย่างนะ นี่งวดนี้ งวดนี้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ ทำให้ดูนะครับนะนี่ ทำให้ดูนะครับท่านสมาชิกนะ มีล็อกนี้ใช่ไหมเออนี่นี่อันนี้ของงวดที่แล้วนะอันนี้ของงวดใหม่นะครับนี่ของงวดใหม่นะครับนะอ่างวดใหม่งวดนี้ตกล็อกสามนะท่านสมาชิกนะอันนี้ของงวดที่แล้วงวดนี้ตกล็อกสามนะท่านนะแคปหน้าจอลองไปทำเรียงเบอร์งวดที่แล้วเด้อ นี่นี่ไปทำนี่แคปเรียงเบอร์เลยอันนี้ของงวดที่แล้วที่บอกงวดที่แล้วที่บอกไปให้ดูล็อกสี่ไงล็อกสี่ก็ล็อกนี้ ล็อกสี่ก็ ล็อกสี่ก็ล็อกนี้เนี่ยนะครับนี่ล็อกนี้ ศูนย์ สาม หก ห้า แปด หนึ่งวันนี้ล็อกสามครับเก้า สอง ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ล็อกสามนะอ่าไปทำก็ท่านได้สูตรไปแล้วก็ลองไปทำดูล็อกสามก็ถูกล็อกนี้เห็นไหม นี่ เก้า สอง ห้า สี่ เจ็ด ศูนย์ สิบล่างนะครับนะสิบล่างนะครับเข้าใจตามนี้แล้วมาสิบ อีกตัวหนึ่งนะครับ สิบล่างเหมือนกันแต่อันนี้ ไม่ได้ทำล็อกให้นะครับแต่มันง่ายบวกปุ๊บ ก็เอาไปใช้ได้งานเลยครับแค่บวกนะครับนะว่าอันนี้ก็สูตรเก่า เหมือนกันนะครับสูตรเก่าเหมือนกันนะครับท่านสมาชิกนะ นี่ครับ ตั้งแต่งวดหกสี่มาก็ยังไม่ผิดเลยนะครับ ให้ทวนให้ดูนะครับนะ วันนี้ออกหกสี่ก็ถูกศูนย์แปดก็ถูกหนึ่งสี่ก็ถูกห้าแปดก็ถูกอันนี้สูตรเก่านะครับยังไม่ได้สูตรใหม่สี่เจ็ดก็ถูกเก้าสองก็ถูก ก็อาจารย์ไปจับหนึ่งเจ็ดเนี่ย <laughs> มันบึกออกเมื่อหนึ่งหนึ่งอะไรกินเลยอ่าแปดศูนย์ก็ถูกห้าห้าก็ถูกแล้วก็ เจ็ดสามก็ถูกเก้าเก้าเก้าก็ถูกเจ็ดหนึ่งก็ถูกแล้วก็หกห้าก็ถูกนะครับแล้วก็เก้าเก้าก็ถูกศูนย์เก้าก็ถูกแล้วก็สาม ศูนย์ก็ถูกหนึ่งหนึ่งไอ้หนึ่งหกก็ถูกแล้วก็หกสองงวดที่แล้วหนึ่งหนึ่งใช่ไหมครับออกหนึ่งหนึ่งนะ อ่า งวดใหม่ งวดใหม่เดี๋ยวทำให้ดูนะครับอันนี้งวดที่แล้วนี่แคปหน้าจอเลยครับนี่วิธีทำยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวงวดใหม่อาจารย์ทำไว้ไว้วางตัวนี้เลยครับนะ นี่ มาเทียบกันเลยสองนะครับ สอง นะครับ สองมาวางนี้หนึ่งครั้งนะครับนะ เอ่อ หลักหลักแสนนะครับหลักหมื่น ตัวนี้นะครับสองครั้งนะหลักหมื่นสองครั้งก็คือหกวางสองครั้งนะครับได้ต่อจากงวดที่แล้วเลยนะครับนะเอาถัดมานะครับดูชัดๆนะครับหลักร้อยบนนะหลักร้อยบนก็สี่นะครับนี่หลักร้อยบนสี่ แล้วก็หลักสิบบน นะครับหลักร้อยบนสี่ นะครับหลักร้อยบนสี่หลักสิบบนคือห้า เอาสี่มาวางนี้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ห้ามาวางนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็หลักหน่วยบนสามนะครับสามมาวางสองครั้งนะ มาวางสองครั้งนะครับอ่า ถัดมา หลักสิบสามตัวครั้งที่หนึ่งหกอ้าวหกจุดถูกนะครับอ่าหกมาวางนี้หนึ่งครั้งนะครับนะอันนี้เรียงเบอร์งวดที่แล้วอันนี้เรียงเบอร์งวดใหม่อยู่ตรงนี้ นะครับถัดมานะครับ หลักร้อยบนนะเอ้ยหลักร้อยสามตัวครั้งที่สี่โทษทีครับนี่นี่ครับนี่สองครั้งนะนี่หลักร้อย นะสามตัวครั้งที่สี่งวดใหม่นี้เป็นหกนะครับมาวางสองครั้ง นะครับ อย่าลืมบวกหนึ่งคงที่นะครับบวกหนึ่งคงที่นะ ถ้าเหมือนเก่าหมดเลยนะครับนะเข้าใจนะว่ามันจะตกตัวนี้ไหมงวดที่แล้วได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งหลักสิบล่างนะครับอ้าวดูนะครับบวกนะ ครบไหมเดี๋ยวนับดูก่อนอันนี้กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะ นะครับมีครบไหมนะครับดูหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอเคถูกต้องนะครับ สองกับหกได้แปดแปดใส่นี้ได้สี่สี่ใส่นี้ได้แปดแปดใส่นี้ได้สามสามใส่นี้ได้หกหกใส่นี้ได้เก้าเก้าบวกนี้ได้ เก้าบวก หกได้ห้าห้าใส่นี้ได้หนึ่งหนึ่งบวก หกได้เจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดตกตัวเก่านะครับนะตกตัวเก่านะ นี่สิบล่างนะครับสิบล่างตกตัวเก่านะครับ ตกตัวเก่านะครับนะอ่าไปแคปแล้วทำดูนะครับทำตามเลยครับนี่ตัวอย่างงวดที่แล้วงวดใหม่ก็ตกตัวนี้นะครับนี่แคปได้ตัวมีกี่จุดก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะครับนะอย่าลืมบวกตัวนี้หนึ่งคงที่ด้วยครับนี่นี่ครับแคปหน้าจอไปเลยนะครับหลักสิบล่างเดินดีมากนะครับนะเดินยาวมากเลย เดินยาวมากเดินยาวมากนะครับ นี่เดินยาวมากเลย ต่อให้เลยนะครับสุดหน้ากระดาษพอดี เอ สี่ นะครับต่อต่อให้เลยนะครับ ต่อให้เลย ต่อเลยนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสิบล่างนะสิบล่างแปดเก้าศูนย์หนึ่ง ครับชนกับสูตรเมื่อกี้ได้อะไรท่านจะพลิกนี่ ชนเรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่ ชนออกมาเรียบเรียบร้อยแล้วครับนะนี่ นะครับได้ สูตรที่หนึ่ง ได้เก้าสองห้าสี่เจ็ดศูนย์สูตรที่สองแปดเก้าศูนย์หนึ่งชนเด่นออกมาเหลือ เก้ากับศูนย์นะครับนะเก้ากับศูนย์เก้ากับศูนย์เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามให้ดีนะครับหลักหน่วย หลักหน่วย สี่ตัวเองครับสองสูตรสี่ สูตรละสี่ตัวแบบสูตรนาทีทองวัดเลยนะครับนะหลักหลักสิบเราเอาแค่นี้แล้วอย่าไปเอาน้อยกว่านี้แล้วครับพอแล้วนะถ้าไปตัดอีกมันก็ มันบีบเกินไปไปตัดอีกได้นะได้ตัวเดียวแต่อาจารย์ไม่อยากตัดมากเกินไปนะครับมีอีกสูตรอีกมีอีกสามสูตรไม่กล้าลงถ้าลงปุ๊บมันได้ตัวเดียวเอาแค่นี้ก่อนนะครับนี่ ก่อนอื่นก็คำเตือนเช่นเคยนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งปิ๊งๆติดตามนะครับนะ คนไม่ได้ดูนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมนะครับน้องลาวอ่ะคงจะเฮงอีกเช่นเคยนะครับ <laughs> เปิดถามมาเยอะเลยบอกว่ามีมีวันอาทิตย์มันมีแต่วันธรรมดานะครับมันมีวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับ <laughs> โปรดทราบอันนั้นที่ลาวก็เล่นมันมีลาวอะไรก็ไม่รู้อาจารย์ไม่ทำเลยนะลาวสตาร์ลาวอะไรรู้หลายเป็นสิบสิบลาวเลยครับแต่เขา อาจารย์ทำลาวพัฒนาอย่างเดียวนะครับโปรดทราบตามนี้ด้วย <laughs> แต่น้อยนี่ทำสามน้อยให้เดี๋ยวก็ทำให้จบจากคลิปนี้นะครับ <laughs> เมื่อวานก็เข้าแค่สองหน่อยสามหน่อยเข้าแค่สองหน่อยนะครับ ถามลาวติดใจลาวก็บอกเล่นง่ายเหลือเกินอาจารย์ <laughs> มันเล่นเล่นง่ายก็บอก ถูกใจกันใหญ่เลยครับพรุ่งนี้ค่อยมีครับนะหวยลาวหวยลาวพรุ่งนี้ค่อยติดค่อยติดตามนะครับนะติดตามแต่ไม่ได้ลงในนี้ครับนะเพราะว่าอันนี้คือช่องของรัฐบาลไทยนะครับนะหวยลาวคือต้องอยู่ในห้องไลน์นะครับห้องไลน์ วี พี ห้องไลน์ ดี วี ใครเข้าได้นะครับนะเบอร์ก็ให้ไปแล้วนะครับ นี่ครับนะ นี่งวดนี้ครับหลักสิบล่างนะเก้ากับศูนย์พรุ่งนี้ติดตามนะครับนะหลักหน่วย หลักหน่วยสี่ตัว สองสูตรครับสูตรละสี่ตัวนะครับนะว่าชนกับอะไรเดี๋ยวประกบให้เลยนะพรุ่งนี้นะเดี๋ยวสรุปกลุ่มให้เลยครับนะหลักหน่วยสี่ตัว หลักหน่วยสี่ตัวนะครับคลิปต่อไปถ้ามีเวลาก็จะลงให้เย็นๆถ้าไม่มีเวลาก็ พรุ่งนี้นะครับเพราะว่า จะมีธุระไปธุระหน่อยครับพรุ่งนี้หลักหน่วยอย่างละสี่ตัวนะ อย่างสี่ตัวชนออกมาก็ได้สองตัวแบบนี้นะครับนะได้สองตัวแน่นอนนะครับสี่ชุดสี่ชุดตรงๆนะข้างล่างนะครับนี่ครับสูตรที่หนึ่งนะอันนี้สูตรที่สอง แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่หนึ่งก็นี่ไง นี่นะครับสูตรนี้สูตรก็บอกไปหมดแล้วนะครับเก้าสองห้าสี่จุดศูนย์เอาแค่สองสูตรพอได้แค่นี้ นะหลักสิบแค่นี้ข้างล่างนะครับนะพรุ่งนี้ติดตามหลักหน่วยไว้ดีๆครับคลิปต่อไปนะครับนะหลักหน่วยไม่เกินสองตัวครับชนออกมานะครับเนี่ยทำไว้แล้วล่ะแต่มันยังไม่สมบูรณ์ก็ รอลงพรุ่งนี้ครับ แค่นี้ก่อนครับกดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งติดตามได้นะครับหลักหน่วยพรุ่งนี้ได้สองตัวแน่นอนนะครับท่านสมาชิกนะขอให้โชคดีมีชัยครับสวัสดีครับ